Okay, how long? Sorry? Two minutes. Okay. Uh, I, I, uh, okay, you call me? You call me back? Okay, okay. Thank you, thank you.
นี่ด้านหน้าของทุกคนก็เป็นกรุ๊ปทัวร์ดูแล้วก็น่าจะเป็นกรุ๊ปทัวร์จีนเนาะนี่ครับ เป็นสาวจีนนะครับพี่น้องเออนี่ครับ โอ้โหวันนี้ ด้านโถงขาเข้านี้เต็มเต็มครับนี่ครับ นักท่องเที่ยวแห่มาเที่ยวเมืองไทยครับถึงขั้นต่อแถวกันเข้ามาเลยนะครับ ผ่านตมแล้วก็มาเมืองนี้เนาะพี่น้องนี่ครับ หลายหลายครับ สุดยอดจริงๆประเทศไทยมันเกิดอะไรขึ้นเนาะ มันเกิดอะไรขึ้นกับเมืองไทยนะครับ แล้วจากงานเขาดาวจบจากงานเขาดาวนะครับ คนก็ยังแห่มาเหมือนเดิมวันนี้ก็เต็มคาราเบล เมื่อวานก็เยอะวันนี้ก็เยอะครับ โอ้โห ทุกคนนะครับ เยอะจริงๆเอ้า ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เมืองไทยนะครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เมืองไทยครับ คนทุกเชื้อชาติจริงๆคนทุกเชื้อชาติจริงๆนะครับทุกคน โอ้โห ตอนนี้ก็แถวยาวไปถึงประตูหมายเลขสิบตอนนี้ แถวยาวถึงประตูหมายเลขสิบนะครับ นี่ครับทุกคนนี่ครับด้านหลังนี่ครับเต็มครับนี่ครับมีป้ายซื้อเป็นตัวเกาหลีครับโอ้โหนี่ ด้านนี้ครับด้านโถงขาเข้าด้านหลังก็เต็มเต็มครับทุกคน โอ้ยเนาะ บอนัสขนลุกครับ นี่ครับไม่อยากจะเชื่อในสายตาว่าคนจะแห่มาเที่ยวเมืองไทยแบบนี้เมื่อวานก็เยอะวันนี้ก็เยอะครับนี่ครับทุกคน ขอกราบทักทายสบายดีเด้อสวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทุกคนครับเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยววันนี้ จะขอพาทุกคนมาเที่ยวชมเนาะบรรยากาศ การท่องเที่ยวของไทยที่มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติหลั่งไหลแห่มาเที่ยวเมืองไทยอย่างมากมายนะครับ นี่ ด้านหน้านี้เต็มๆครับ โอ้โห เดี๋ยววันนี้ในช่วงในช่วงค่ำๆเนาะเรามาลุ้นกันว่า จะมียอดเท่าไหร่ครับ ในช่วงค่ำๆนะครับ กระทรวงการท่องเที่ยวก็จะประกาศยอดเนาะว่าสัปดาห์นี้รวมกับสัปดาห์ก่อนจะเป็นกี่ล้านคนนะครับ โอ้โห บ่าวนัทไม่อยากจะนึกภาพ ในช่วงสงกรานต์ครับ แล้วจะอยู่กันอย่างไรแล้วจะมีที่ยืนไม้แถวสีลมแถวข้าวสารนะครับแถวเมืองใหญ่นะครับ แตกอย่างแน่นอนทุกคนแตกอย่างแน่นอนก็ขอฝากทางการไทยนะครับถ้าเข้ามาชมคลิปนี้เนาะก็ขอฝากเตรียมตัวไว้เลยสงกรานต์ปีนี้ต้องเตรียมแผนรองรับนะครับ ไม่มีที่ยืนอย่างแน่นอนเมืองไทยครับ นี่ครับ นี้แค่ต้นปีนะครับทุกคนนี้แค่ต้นปีก็กลางเดือนมกราคมเนาะนี่ครับ คนก็แห่มาครับ โอ้โหทุกคนครับ นักท่องเที่ยวทั้งนั้นครับ เห็นแล้วก็ขนลุกเห็นแล้วก็ขนลุกครับแทบจะไม่มีคนไทยตรงหน้านี้แทบจะไม่มีคนไทยถามว่ามีไหมก็มีที่มาจากต่างประเทศนะครับ นี่ทุกคนนี่ครับ โอ้โห เยอะจริงๆเยอะจริงๆครับทุกคน มาแล้วก็จะลงไปที่ชั้นหนึ่ง มาแล้วก็จะไปที่แก๊ปไปที่แท็กซี่เดินทางง่ายครับ เดินทางง่ายนี่ด้านนี้ก็เป็นกรุ๊ปทัวร์ครับ โอ้โห ทุกคน โอ้โหเนาะบ่าวนัทมีความสุขนี่ครับไม่อยากเชื่อนะครับว่าคนจะมาแบบนี้เนาะ นี่เป็นธงเกาหลีครับ เป็นธงเกาหลี นี่ทุกคนนี่ครับ ตอนนี้ด้านโถงขาเข้านี้ดูคับแคบนะครับคนมาเยอะครับ โอ้โห วันนี้เต็มคาราเบลวันนี้เต็มคาราเบลนะครับทุกคน เดี๋ยวขอถ่ายทำมุมนี้เนาะแล้วจะค่อยขึ้นไปชมภาพมุมสูงแล้วค่อยกล่าวลานะครับ วันนี้ก็ได้พาทุกคนมาอัปเดต นะครับอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับเยอะจริงๆนะครับทุกคน ก็ขอให้ทุกคนช่วยฝากไลค์ฝากแชร์ให้เพื่อนชาวต่างชาติชมด้วยนะครับว่านี่คือเมืองไทยครับนี่คือเมืองไทยเมืองที่ทุกคนอยากจะมาครับทุกคนใฝ่ฝันอยากจะมาเที่ยวนะครับ เป็นเมืองแห่งความสุขที่แท้จริงของคนทั้งโลกนะครับ สักครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะต้องมาเที่ยวให้ได้เมืองไทยครับบางคนมาแล้วก็ไม่อยากกลับนะครับบางคน วันก่อนก็ไปที่วัดโพเนาะก็เต็มวัดอรุณก็เต็มไปด้วยชาวต่างชาติครับวัดพระแก้วนะครับแถวไอคอนสยามแถวเอเชียทีคนะครับ คนไทยแทบไม่มีนะครับนี่ครับ ดูเอานะครับทุกคนนี่ครับ โอ้โห อะไรกันนี่ประเทศไทย มันเกิดอะไรขึ้นเนาะพี่น้องนี่ครับหอดพูนนะครับ ยาวถึงประตูหมายเลขสิบนะครับทุกคน ยาวถึงประตูหมายเลขสิบจริงๆนะครับนี่ครับ ต้องไหลเข้ามาไหลปานสงกรานต์เนาะไม่ถึงสงกรานต์ก็ไหลเข้ามาแล้ว <laughs> โอ้ยเนาะนำเงินมาให้คนไทยเนาะตรงหน้าของทุกคนนี้คือเงินทั้งนั้นรายได้จากการท่องเที่ยวเนาะใช้จ่ายต่อคนก็น่าจะราวๆ สามหมื่นถึงห้าหมื่นบาทต่อคนต่อทริปนะครับอันนี้ไม่รวมค่าเครื่องบินนะครับหมายถึงค่ากินค่าอยู่นะครับก็น่าจะ สามหมื่นถึงห้าหมื่น ต่อคนนะครับต่อหนึ่งทริปนะครับรายได้ไหลเข้าเมืองไทยโอ้ปีนี้เนาะปีนี้สองห้าหกเก้าก็น่าจะไม่น้อยกว่าสี่สิบล้านเนาะถ้ามาแบบนี้สองห้าหกเก้านี้สี่สิบล้านคนอย่างแน่นอนนะครับโอ้โหหนุ่มตีสาวมวยบ่าวฝรั่งครับเกาหลีญี่ปุ่นครับแห่มาเที่ยวเมืองไทยนะครับบ่าวนัดมีความสุข เอฟ ซี ก็คงจะมีความสุขเนาะนี่ครับบางคนก็เข้ามาแล้วก็นำมือถือขึ้นมาถ่ายรูปถ่ายคลิปไว้นะครับว่านี้คือเมืองไทยครับว่านี้คือไทยแลนด์ครับ <laughs> คนถ่ายคลิปก็มีความสุขครับโอ้ยเนาะโอ้โหทุกคนทุกคนนี่ครับเยอะจริงๆเยอะจริงๆครับนี่ครับออกมายังไม่หมดนะครับออกมายังไม่หมดนะครับสุดยอดสุดยอดประเทศไทยโอ้โหนี่ทุกคนคับคั่งแออัดคับคั่งแออัดนะครับโอ้ยน้องพี่น้องครับนี่ครับเยอะจริงๆนะครับก็ขอให้ภาพนี้เล่าเรื่องว่านี้คือเมืองไทยว่านี้คือไทยแลนด์นะครับคนแห่มาเที่ยวนะครับทุกคนนะครับดูเอานะครับโอ้โหอะไรกันนี่เมืองไทยไม่อยากเชื่อไม่อยากเชื่อครับโอ้โหครับแคบครับขังสงกรานต์นี้แตกอย่างแน่นอนตรุษจีนนี้โอ้โหตรุษจีนนี้เป็นออเดิร์ฟว่าจะมากมายแค่ไหนนะครับนี่ครับแต่สงกรานต์นี้แตกอย่างแน่นอนครับก็ขอฝากทางการไทยเตรียมแผนรองรับไว้เลยครับสงกรานต์นี้นะครับถ้าจัดห้าวันได้คงดีเนาะสงกรานต์ไทยสักห้าวันเนาะคงจะม่วนจอยสักห้าวันนะครับโอ้โหก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เมืองไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับขอ Welcome to Thailand ขอบคุณแทนพี่น้องคนไทยครับที่เลือกมาเที่ยวเมืองไทยเนาะขอ thank you very much thank you so much ขอเสียเสียนะครับขอเสียเสียโอ้โหนี่ทุกคนนี่ครับเดี๋ยวขอแผ่นกล้องให้ดูครับนี่ครับ ด้านหลังของทุกคนนะครับ โอ้โหนี่ครับโถงขาเข้านี่เต็มเต็มครับ โถงขาเข้าเดินไม่ได้ด้านในก็ออกมาทุกคนนะครับ ไม้กอล์ฟก็มีนี่ครับมาตีกอล์ฟที่เมืองไทยครับ โอ้โหนี่ครับด้านหน้ายังออกมาไม่หมดด้านหลังก็ไม่มีที่อยู่ไม่มีที่เดินเอาเข้ามาเข้ามาเมืองไทยเมืองไทยโอ้โห วันนี้แตกเมื่อวานก็แตกวันนี้ก็แตก สุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆ โอ้โห วันนี้วันที่สิบสามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับสิบสามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าวันที่สิบหกก็เป็นวันครูเนาะวันครูแห่งชาติผ่านมาก็เป็นวันเด็กแห่งชาติเนาะวันที่สิบมกราคมก็วันเด็กแห่งชาตินะครับเมืองไทยก็มีแต่ festival มีแต่อีเวนต์ครับ นี่ครับทุกคนโอ้โหนี่ครับ จนเดินไม่ได้ครับนะครับตรงหน้าของทุกคนนี้จนเดินไม่ได้ครับต้องหยุดนิ่งนะครับนี่ครับ นิ่งยาวถึงสิบนะครับ นิ่งยาวถึงประตูหมายเลขสิบครับเพราะว่าเดินไม่ได้ <laughs> โอ้โหสุดยอดประเทศไทยนี่ครับทุกคนนี่ครับ โอ้โห ผู้คนหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยครับปะบัดนี้เดี๋ยวจะขอพาทุกคน เอ่อไปที่ชั้นสามเนาะชมภาพมุมสูงแล้วก็จะได้กล่าวลาทุกคนครับ นี่ครับ โอ้นี่บ่าวนัดมีความสุขภาพตรงหน้านี่ครับคนแห่มาเที่ยวเมืองไทยครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห วันนี้แตกของจริงวันนี้แตกของจริงเมื่อวานก็แตกนะ <laughs> วันนี้ก็แตก <laughs> นี่ครับ สุดยอดสุดยอดเมืองไทย นี่ครับปะ เดี๋ยวคลิปจะยาว แต่ก็ไม่ขอเดิน เข้าไปนะครับพี่น้องหรือว่าเราจะเดินเข้าไปนี่ครับ เอาไปว่าเราเดินเข้าไปเนาะนี่ครับ นี่ทุกคนนี่ครับ โอ้โหเอาเราเดินเข้าไป
โปรดทราบ ท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน เจ็ด ขอไข่ ฆระฆัง สองแปดห้าเก้า ท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน เจ็ด ขอไข่
โอ้โหเยอะจริงๆเอา มามามาเข้ามาเที่ยวเมืองไทย อ๋อ เอาเข้ามาเข้ามาเข้ามาเที่ยวเมืองไทย คนไทย มีมิตรไมตรีที่ดี ใครก็อยากมา โอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับ ปะเดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมภาพมุมสูงแล้วค่อยกล่าวลากันเนาะ วันนี้บอสคนลุกสู้วันนี้ นี่ครับ เยอะจริงๆ โอ้โหอะไรกันนี่เมืองไทยเมืองไทย นี่ครับพี่น้องยืนเต็มครับบางคนก็จะมารอรับญาติมารอรับนักท่องเที่ยวนะครับเป็นพี่ไกด์ transfer transfer guide นะครับนี่ครับ เป็นพี่ไกด์ transfer เนาะ พูดถูกหรือเปล่าเนาะไกด์ transfer ก็พูดตามช่องข้าวในดอกเนาะเพราะว่าคุณพี่ท่านก็เป็นไกด์นะครับ <laughs> ไกด์ transfer หรือว่า transfer guide บ่ครับ <laughs> เรียนมันน้อยเนาะ โอเคปะ ขึ้นไปชมภาพมุมสูงแล้วก็กล่าวลาทุกคนนะครับ วันนี้ก็กลับมาใหม่วันนี้ เดี๋ยวปลายเดือนนี้บนัสก็จะไปเที่ยวที่เขาวงนะครับวันที่ยี่สิบสามเดินทางวันที่ยี่สิบสี่จะไปเที่ยวที่เขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับไปเที่ยวงาน ผู้ไทยนานาชาตินะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบหกก็จะไปที่ท่าพนมนะครับวันที่ยี่สิบแปดไปนาดูนมหาสารคามครับ ถ้า เอฟ ซี เจอกันก็ทักทายกันได้นะครับ แล้วก็จะไปหาทำบุญ ไป เที่ยววัดเที่ยววานะครับปะ เรามาชมภาพมุมสูงก่อนแล้วค่อยเก่าลากันนะครับนี่ครับบางคนก็จะกลับครับนี่ครับ เดินทางกลับขึ้นไปที่ชั้นสี่ครับ โอ้โหนี่ทุกคนป้านี่ครับ วันนี้ก็เต็มคาราเบลโอ้โห สุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆนะครับคนมาเที่ยวเมืองไทยนะครับทุกคนนะครับ มืดฟ้ามัวดินมืดฟ้ามัวดินครับโอ้โหอะไรกันนี่เมืองไทย สุดยอดสุดยอด ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เมืองไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ Welcome to Thailand Welcome to Thailand โอ้โห ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม บ๊ายบาย